เอานะครับผมสวัสดีครับอยู่ผมสองชามนะครับผมนะวันนี้นะครับผมมาอยู่ในเกมของ Minecraft กันนะครับผมซึ่ง Minecraft วันนี้เรามาเล่นนะครับเป็น Minecraft ที่เป็นโปรโมทเซิร์ฟนะครับผมชื่อว่า Pixelmon D G O นะฮะอ่าอย่างนี้บอกว่า D G O D เออช่างแม่งเหรอครับนะคือตอนนี้ซึ่งเกมนี้นะครับผมสามารถทำ skin ได้นะครับในการเปลี่ยน skin นะครับผมนะก็ทำ skin เปลี่ยน skin ได้ประมาณอย่างนี้นะครับผมนะนี่ไงคนหนึ่งก็เปลี่ยน skin กันคือมาตอนแรกเป็นซาโตชินะครับผมนี่สามารถทำ skin เปลี่ยน skin ได้นะครับนะโอเคครับผมมาจุดแรกครับผมลีกวันเสาร์รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้นะครับผมก็จะมีลีกอยู่นะครับก็ทำ spawn มาจะอยู่นี้นะครับผมนะโอเคครับผมอันนี้คือเป็นกิจกรรมทุกวันเสาร์นะครับผมนี่เป็นกิจกรรมทั่วไปนะครับตอบคำถามไม่ได้เงินนะครับผมอันนี้เป็นผู้เล่นออนไลน์นะครับผมตอนนี้มี สิบสอง คนในหกสิบ คนนะครับนะแล้วตรงจุดนี้นะครับผมเป็นจุดหมุน PokéStop นะฮะนะวิธีการหมุน PokéStop นี่ได้ต้องกดคลิกขวานะครับผมหรือว่ากดกดอะไรดีกดอะไรคลิกป้ายแล้วของได้เลยอ๋อคลิกแล้วเราคลิกตรงป้ายนะครับผมคือแบบสมมติผมเจอ PokéStop ใช่ป่ะผมก็วิ่งไปตรง PokéStop เว้ยคือ PokéStop มันจะเป็นจุดที่อันนี้ก็เป็นพวกขายของนะครับผมขายโปเกมอนโปเกบอลนะครับวิธีการดูตังค์นะครับผมกด E นะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมนะโอเคครับผมตรงนี้ก็จะเป็น shopkeeper นะฮะในการขายของต่างนะครับผมก็เป็นปกติเลยนะครับขอไปหมุน PokéStop ก่อนนะครับผมรู้สึกว่านี่จะเป็นหมุน PokéStop ไปด้วยนะฮะ stop หมุนเนี่ยผมก็ take out อะไรอย่างงี้นะครับคือถ้าเกิด inventory full อ่ะบอลมันก็จะตกอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือ inventory ผมตอนนี้มัน full อยู่นะฮะนะเพราะฉะนั้นเพราะว่าโปเกมอนผมมีโปเกมอนโปเกมอนมากมายนะครับผมเนี่ยมีโปเกมอนมากมายอย่ามาลูกไม้คนอย่างเธอฉันไม่เอาหรอกไม่ใช่เคผมจะเก็บ rare candy ก่อนนะฮะนี่น่าจะไม่ใช่ของจำเป็นเท่าไหร่นะผมนะโอเคฮะตรงจุดนี้นะครับผมมาตรงจุดแรกนะฮะตรงนี้เป็นแจกของกินแล้วก็รองเท้าวิ่งนะครับผมเราจะมีรองเท้าวิ่งอยู่อันนึงนะครับแล้วก็เป็นของกินต่างๆมากมายนะฮะนะก็ตอนนี้ผมก็มีไออุปกรณ์ที่เป็นนี่แล้วนะผมเป็นเขาเรียกว่าอุปกรณ์แฟชั่นนะครับคือก็มีอุปกรณ์แฟชั่นอยู่นะผมผมเป็นเทพทรูนะครับก็คือเติมประมาณเท่าไหร่แล้วน่าจะสาม สองพัน สามพันถึงจะได้นะครับผมนะจุดนี้เป็นจุด heal โปเกมอนนะครับผมสำหรับคนที่เอาโปเกมอนมา heal นะฮะนี่เป็นกล่อง ender chest นะผมไว้เก็บของนะครับนะตอนนี้เป็นที่แจกเป็นตกปลานะครับผมคือสามารถใช้ Emerald Coin ในการแลก super super rod ได้นะครับตอนแรกคือเราจะได้โอลอดโง่ๆมานะครับผมแล้วคือต้องตกปลาตกโปเกมอนกันนะฮะเนี่ยตกปลา ของจุดนี้เป็นจุดจุดตกปลานะครับผมคือเนี่ยมันก็รอจุดรอจุดรอมันขึ้นตกใจเห็นปะเนี่ยตอนนี้ยังไม่ขึ้นตกใจนะฮะเหมือนโปเกมอนทั่วไปนะผมนะเวลาเล่นโปเกมอนเนี่ยขึ้นตกใจก็คือว่าจะมีปลากินเบ็ดนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็นั่งตกปลาริมตลิ่งก่อนนะครับผมนะถ้าเกิดปลาไม่กินเบ็ดก็คือเราก็เบ็ดขึ้นมานะครับไม่ต้องไปกลัวมันนะครับผมเคลียร์ผมต่อไปฮะหมุน PokéStop กันดีกว่าครับผมจะได้มีอุปกรณ์ดีๆใช้เขาบ้างนะฮะแม่ PokéStop พบเทกามี revive มาหนึ่งนะครับผมเอาไว้สำหรับคืนชีพโปเกมอนได้นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นที่ซื้อโปเกมอนนะครับผมนี่เป็นราคา หมื่นห้าพัน นะครับราคา หมื่นห้าพัน น่าจะเป็น หมื่นห้าพัน เหรียญในเกมนะครับผมนะอันนี้เป็นราคา หนึ่งแสนนะครับผมสำหรับตีออสนะครับแต่เลโคซ่าลูเกียไคโอกาแล้วก็กาดอนนะผมราคาแสนห้าหมดนะผมเพราะว่ารู้สึกว่าไอ้ลูเกียก็ทำเป็น Dark ลูเกียได้นะครับเลโคซ่าทำเป็นเมกาเลโคซ่าได้นะครับผมส่วนไคโอกากาดอนนะครับคือเซิร์ฟนี้นะครับผมมีหินที่เอาไว้แปลงร่างเป็น Red Orb กับ Blue Orb เลยนะครับผมซึ่งมันจะไม่ได้แปลงร่างเลยเหมือน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นะครับอันนี้คือว่าตอนต่อสู้ถึงจะแปลงร่างเหมือน หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง เพราะว่าอันนี้เวอร์ชันของ หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง นะครับผมนะแล้วก็มีพวกอาไคริวแล้วก็ลิซาดอนเป็นเขาเรียกนะแสนห้าเหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นไค ให้เลยให้เงินแล้วนี่ไงนี่คือเงินนะครับผมก็คือวิธีการซื้อครับกดกดที่ขวาตรงป้ายนะครับผมนะมันจะมันจะถูกส่งมาตรง พี ซี นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะเราถามแอดมินดีกว่าเงินหาจากไหนเงินหาจากไหนนี่ครับผมเดี๋ยวเราแอดมินก็จะตอบมานะครับเงินตรงเงินพวกนี้จะหาจากไหนนะครับผมตอนนี้เป็นจุด trade โปเกมอนนะครับสำหรับคนที่อยาก trade โปเกมอนนะครับผมนะแบบค้าขายโปเกมอนกันนะฮะฮิปโปแกงโลเก็ต ไปตี เอ็น พี ซี ไม่ก็มอน เอามาขายครับเขาบอกอย่างนี้นะผมก็คือว่าต้องเป็นต้องของ drop จาก monster นะครับผมของ drop จากโปเกมอนนะฮะ ในการเอามาขายนะครับผมซึ่งก็คือว่าอันนี้จะเป็นโลกโปเกมอนแบบโลกโปเกมอนแบบสมจริงเลยนะครับนะแบบว่าเราก็สามารถเล่นกันได้เลยนะครับผมตรงจุดนี้นะครับเป็นส่วนอันนี้คือ Move Relearner นะครับผมก็สามารถที่จะ relearn skill ที่เรานั่นได้นะครับแล้วรู้สึก relearn ฟรีด้วยนะครับผมนะแล้ว PokéStop นี่ต้องรอทุกหนึ่งชั่วโมงถึงจะได้นะครับนะ Shopkeeper นี่ก็สามารถซื้อบอลได้นะผมมีถึง Luxury Ball เลยนะฮะแล้วก็มี Nest Ball ด้วยนะครับผม แล้วจับเรานี่ดีกว่าฮะเราอะไรเนี่ย Luxury Ball มาดีกว่าผมสักสักกี่อันดีวะ buy แบบ อืมอันเดียวมันไม่พอจริงๆเดี๋ยวโอ้ยยี่ก็เยอะไปบางทีเนี่ยนี่คือร้านรับซื้อของนะครับผมนี่คือของม่อนนะครับมีพวก blaze powder อันนี้มันแลกเป็น wooden coin นะครับผมแล้วก็ได้ ball coin อย่างนี้นะครับพวก gold ingot iron ingot นะครับผมนะฮะแล้วพวก ball coin พวกอะไรพวกนี้ก็จะแบบว่าเป็นราคาของเงินนะครับผมสามารถเอาพวก ball coin มันมาขายมาขายได้นะครับแต่นี่ก็แบบว่าเป็นหก หกเหรียญใช่ไหมหกเหรียญก็คือว่าไอเบ็ดตกปลา good rod คือสามหมื่นเลยใช่ไหมโอเคครับผมก็คือมันจะเอาขายเป็นเหรียญบอลนะครับเหรียญอะไรพวกนี้นะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็คือว่าที่แรกเบ็ดนี่ super rod super rod ใช่ป่ะ super rod ตกปลาน่าจะตกง่ายนะ นี่ super rod เลยนะเว้ยไม่ใช่ rod ทั่วไปไม่เหมือน rod ทั่วไปอ้าวไอ้สัตว์ ทำไมกูตกไม่เคยเคย นี่ไม่เหมือน rod ทั่วไปนะเฮ้ยอ้าวเขาบอกว่าคุณไม่มี permission เหรอ คืออะไรไม่น่าจะมี permission ในการตกปลานะฮะในที่นี่นะผมตรงไปมีจุดรวม warp นะครับทับ shop อันนี้คือ shop นะครับผมจุดรวม warp ก็อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จุดรวมไปยังจุด warp นะครับผมเฮ้ย ฮึบอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวน้องกดที่ขวาเดี๋ยวเข้าไปเลย อ๋อให้กระโดดขึ้นปะเข้าไปนะครับนี่เป็นจุดรวม warp ต่างๆนะผม warp Mesa warp ไปโลกหาโปเกมอนคือไม่ต้องหาโปเกมอนแล้วก็ warp สร้างบ้านปกตินะครับผมนะก็ไปโลกหาโปเกมอนเลยดีกว่าครับผมอันนี้คือส่วน apricorn นะครับคือเราสามารถที่จะไปเก็บ apricorn ได้นะครับผมอย่างนี้นะฮะเพื่อที่จะเอามาทำการตีเป่งๆนะครับผมนะนี่ส่วน apricorn นะครับคือเราก็นั่นแหละฮะก็คือว่ามาไล่เก็บ apricorn แล้วพวกนี้ได้นะครับผมเป็นส่วนฟรีของทุกคนนะฮะประมาณนี้เลยนะครับผมนะเป็นไง สุดยอดปะล่ะสุดยอดปะล่ะธรรมดาครับผมนะอย่างชอบอ่ะ นี่คือเบ็ดตก อุ้ย ไม่มีเบ็ดไม่มีปลาตัวไหนติดเบ็ดทำไมวะ not even nibble เนี่ยผมรู้สึกว่าแถวนี้น่าจะไม่มีโปเกมอนนะเนี่ยนะโอเคครับผมก็เดี๋ยวผมจะผมจะ spawn เอ้ยทับ warp ได้ปะดูก่อนทับ warp ไม่ได้ครับผมทับ spawn ได้อย่างเดียวฮะทับ spawn ครับผมแล้วก็วิ่งกลับไปตรงจุดที่เราเคยจากกันมานะฮะอาหารก็อยู่ในเนี่ย กูเอาอาหารทิ้งนี่ไงแอปเปิลอาหารของเราที่จะได้ได้มาเป็นแอปเปิลนะผมก็คือว่ากินแอปเปิลประทังชีวิตไปก่อนนะฮะก็คือว่ามาจุด warp เหมือนเดิมครับผมกระโดดเข้าไปครับครับ โอเค ต่อไปผมนี่ก็ warp มี warp เก็บ อี วี ด้วยนะครับแล้วก็ warp plane นะครับผมนะ warp หลายอย่างเลยนะฮะเราไปนี่ดีกว่าไปซันฟลาอันนี้คือแต่ละตัวที่จะเกิดนะครับผมซันฟลาเวอร์จะมีเลโคซ่าเกิดอะไรอย่างงี้นะครับนะ โลกอันนี้คือมีโลกสร้างบ้านด้วยนะครับผมอันนี้ก็ไป warp หา warp โปเกมอนดีกว่าครับคลิกนี่ คลิกมาฮะนี่เป็นโลกโปเกมอนนะครับผมคือโลกพวกนี้ก็จะมีโปเกมอนเกิดอยู่ด้วยนะครับนะแล้วโปเกมอนของเราก็จะตามมาด้วยนะครับผมโปเกมอนที่เกิดนะครับก็จะไม่ไม่ได้ระบุเลเวลอะไรขนาดนั้นนะครับก็จะเกิดแบบทั่วไปนะผมนะเป็นโปเกมอนทั่วไปพอนี่คือ วันนี้คืออะไรโปเกทั่วไลท์อะไรเงี้ยนะโอเคฮะว่าเราเล่นเยอะไปแล้วนะผมนี่ไอสัตว์เบ็ดอย่างดีศึกตกในคอยคิงพ่อมึงเถอะนี่ฮะไคโอก้าเรานะผมทุกการต่อสู้นะครับมันก็จะแปลงร่างนะครับผมเป็นนี่ให้นะฮะ อะไรคือลบหกหกลบหกหก ลบหกหกผม ที พี ไม่ได้ไหม ที พี ลบหกหกหกสามสองเจ็ดสาม ที พี ไม่ได้วะ ลบหกหกใช่ไหมเขาบอกเขาบอกลบหกหกเว้ย ลบหกหกก็คือไปทางนี้ครับผมเจ็ดสามลบหกหกอันนี้อ่าลบหกหกอยู่นี้ เจ็ดสามสองเจ็ดสามก็คือตรงนี้นะครับผมถ้าจะว่ามีตัวอะไรเกิดเหรอทำไมอะ ตัวอะไรเกิดวะไม่มีตัวอะไรเกิดเลยทำไมอะ มีตัวอะไรเกิดละ มีที่ตียิมด้วยไหนวะไอ้ยิมไม่ใช่กูนึกมีตัวอะไรเกิดผมนึกว่าแบบมีตำนานเกิดนะฮะ มี ตำนานเกิดมีตำนานเกิดไหมนี่คือผมอยากรู้มากเลยเว้ยตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้ตัวอะไรวะแบบเฮ้ยมันชื่อตัวนี้มันเท่อย่างวะเกิดครับเกิดครับมีเกิดด้วยนะแต่ว่าน่าจะเกิดยากเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์การเกิดน่าจะยากนะครับผมนะน่าจะแบบว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเดี๋ยวผมถามเปอร์เซ็นต์ให้ฮะกี่เปอร์กี่เปอร์เซ็นต์คือเพราะว่าตอนนี้ผมบางทีผมเล่นโปเกมอนผมปรับเปอร์เซ็นต์นั่นไงปรับเปอร์เซ็นต์พอควรนิดนึงนะฮะเพราะว่า ศูนย์จุดสาม นี่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นเปอร์เซ็นต์ปกตินะฮะก็ไม่ได้โอเวอร์มากแล้วก็ไม่ได้น้อยมากเกินไปนะผมว่ามันก็คือตำนานนะครับผมนะมันเกิดไปสองวันที่แล้วเพราะว่าไม่น่าจะเกิดอีกในเร็วๆนี้นะฮะตัวหนึ่งเป็นมาเกน่านะครับผมอ๋อ ทำไมเกิดแต่ตัวเกิดทีแต่ตัวที่เอาดีๆไม่ได้เหรอคือผมผมหมั่นไส้มากเลยเวลาตำนานเกิดในเซิร์ฟเวอร์เว้ยส่วนใหญ่แม่งจะเป็นแบบเขาเรียกว่านะพวกแบบพวกพวกตัวไก่ๆเยี่ยวเอามาทำไมอะโปเกมอนมายาอะไรเงี้ยนะผมก็ไม่เข้าใจมันจะมาทำเพื่ออะไรนะครับผมนี่เป็นโลกหาโปเกมอนนะครับนะเป็นโลกที่เราสามารถฆ่าโปเกมอนแล้วเอามาอะไรพวกนี้ได้นะฮะอุ้ยนี่คือรู้สึกว่าจะมียิมไปด้วยนะผมยิมก็คือตรงไปข้างหน้านะจะเป็นยิมนะครับนะใครอะตรงไปยิมด้วยครับผมวับไปยิมน้ำอันนี้เป็นยิมต่างๆนะครับยิมก็ต้องปากลัวขึ้นไปตียิมด้วยเนี่ยโอ้ยกูไม่เหมือนคนทั่วไปจริงๆอืมไม่เหมือนคนทั่วไปเพราะนี่คือโรงยิมโอ้ยชิบหาย แม่ กลโอ้โหมีเสียงกลเลยกล เฮ้ยโอเคฮะ เหมือนได้เหมือนยิมทั่วไปจริงๆฮะนะไม่เหมือนยิมทั่วไป เนี่ยป่ะ นั่นคือผมกดผมกด control วิ่งไม่ได้เหรอวะ กดอะไรวิ่ง sneak jump sprint กด X โอ้กด X กด X เอ้าโอ้เชี่ยมันพาวามาให้เฉยเลยเคียฉันจะท้าในสู้เองนะนะ หมายว่าผมเจอไคโอก้าเหมือนกันนะผมแต่ว่าของเราของเราเป็นชินนะฮะของมันก็เป็นของมันก็เป็นชินเหมือนกันนะผม เป็นไคโอก้าชินคู่นะฮะชินคู่นะผมเพียงแต่ว่าของเราเป็นของเราเป็นชินเขาเรียกนะเดอแบบทันเดอร์สักทีนึงเหอะจะดีขึ้นเลย โอ๊ยชิบหายมันเร็วกว่าผมว่ะ ต่อไปผมว่าต้องใช้ตัวอะไรดีการ์ดอนนี้ตายแน่ครับผมการ์หลอดไปเอ้ยแต่การ์ดอนนี้เรามันก็ใช้ท่าน้ำไม่ได้ไงถ้าเกิดการ์ดอนชินคือมันไม่สามารถใช้ท่าน้ำได้เว้ยเพราะว่าเรามี skill พิเศษของเราอยู่ก็คือว่าตอนนี้การ์ดอนชินน่าจะได้เปรียบถ้าเกิดมันใช้ท่าน้ำไม่ได้นะผมแต่ผมไม่มีท่าอื่นไหมเพราะว่า Thunder ใช้กับเราไม่ได้ผลนะฮะ อย่างที่รู้กันนะครับผมเฮ้ยแม่งรู้ทันว่ะไอ้สัตว์ชิ้นนี้มันเก่งชิ้นนี้มันเก่ง เก่งเกินนะเก่งเกินนะ โปเกมอนนะตัวอื่นนะผมน่าจะเป็นลาติออนนะฮะไม่มีตัวไหนใช้นะลาติออนมาแล้วนะฮะ แม่งเอ้ยแม่งรู้ทันว่ะรู้ทันผมได้ไงเนี่ย Mega Evolution ไปแล้วก็ตัวนี้นะผม ตัวนี้เป็นธาตุน้ำกับดินนะครับน้ำกับดินน้ำกับดินมันไม่ใช่พืชไอ้ที่ก็ไม่มีพืชท่าที่อะไรก็ใช้เถอะไฟซิก เออ ตีทีเกือบตาย Mega Evolution โอเคฮะแล้วมันไม่ Mega เหรอกด Mega แล้วเนี่ย Mega Evolution แล้วเนี่ย ฮึบ โอ้โห เกือบตายไม่ไม่ตายครับผมไฟซิกไปเอื้อเครื่องสุดท้ายตายแล้วอือ ลาติออนฮะ Mega Evolution นะผมนี่น่าใช้เซนเฮดบัตนะฮะไฟซิกดัน เอ้ยตัวนี้ใหม่แล้วตัวตัวนี้เป็นมังกรนะครับผมแล้วก็เผาไปชิบหายแล้วตายเฉยเลยการดอนออกมาครับ คิดว่าน่าจะได้ผลอยู่แหละนะ อุ้ยชิบหายกูแล้วพันเกียร์ตาย โอเคฮะเจอกบครับผมกบเทพฮะกบเทพกูกบเทพกูต้องใช้เลยดีอาซิวุธไปไม่มีที่อะไรใช้ อุ้ยสักทีนึงจะดีขึ้นเลยต่อไปครับผมจัดไปแล้วกัน อ๋อไอ้สุดตายกันหลอดฮะกันหลอดนี่กบเทพนี่จะเป็นตัว น้ำกับ น้ำกับพิษป่ะจำไม่ได้เอ้ยโอ้อาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับอืม ดูว่า Steamroller ใช้ได้ผลหรือเปล่า เอ๊บ เอ้ยนี่แหละอย่างเจ๋งแล้วไคโอก้าสุดท้ายครับผมแล้วก็รัดไป นี่เลยครับเรียบร้อยครับผมชนะยิม เชื่อไหมกูตกไอ้บ้า ชนะยิมแล้วนะฮะชนะยิมแล้วได้เลย ชนะได้เลย อะไร ชนะกดที่ป้ายอ๋อกดที่ป้ายครับผม ก็คือว่า ชนะอ๋อให้ให้ให้กูชนะต่อใช่ไหม วับไปยิมยิมต่อไปยิมต่อไปด้วยยิมเดียวไม่พอไม่เอาหลายยิม นี่มันก็จะได้แหละอ๋อนี่เป็นกล่องที่เรานั่นมานี่หว่าเอาตัวนี้อีกเหรออ่ะก็ได้ สักทีนึงจะดีขึ้นเลยเฮ้ยไม่ใกล้ evolution นะผมมาถึงเจอนี่ฮะ Slow King นะครับผม นะเป็น god ทำไมชื่อ god วะชื่อเทพจังวะ Thunder ครับผม ตาย ชีวิตตายวะ ไม่ตายได้ไงวะ Thunder อีกรอบหนึ่งชีวิตจะดีขึ้นเลย ไม่หล่นกู Thunder อีกเดี๋ยวครึ่งสักโอ้โห มาถึงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สายฟ้าหรือเปล่าตัวนี้แล้วกันฮะการ์ดอนมาผม โอ พี โอ พี power มากการ์ดอนเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีโกดักมันไม่สามารถฆ่าการ์ดอนได้ฮะการ์ดอนการ์ดอนเบก้าแล้วผม สายฟ้าใช้ไม่ได้ผลหรอกไอ้หนูเอ้ยชิบหายละ ไปบาสไป งูยักษ์ ยักษ์ยักษ์แล้วไงวะมึงหล่ออ่ะมันหล่อไอเวนมันทำอะไรไม่ได้หรอกครับนะคือผมบอกผมบอกเลยว่าจริงๆก็คือตัวนี้ โอ พี มากครับผมอย่างที่บอกกันนะว่ามัน โอ พี คือมัน โอ พี เว้ยมันไม่มีอะไรครับมันไม่มีอุ้ยเชี่ยแม่งแรงสัส ไม่แต่ไฟบาร์นี่แรงไฟบาร์นี่แรงนะถึงแม้ว่าถึงถึงมันจะแบบถึงมันจะเป็นธาตุน้ำแต่แรงอ้โหไม่แล้วครับตัวนี้แม่พ่อออกใหม่แล้วพ่อออกใหม่แล้ว ก็มาดิครับมันหล่อก็มาดิครับมันหล่อจริงๆอะ เอ้ยเชี่ย เอาไปเชี่ยช่วยกูชอดแม่งเอ้ยตัวดีๆอาเซอุสมันดูจะตายหรือเปล่า ตี speed อย่างน้อยขอตีขอตีทีนึงก่อนตายแล้วกันเอ้ยไม่ตายว่ะตี speed รอบนึง ไม่ตายเว้ย เฮ้ยไม่มีท่าตี speed ครับปลอดภัยไว้ก่อน เฮ้ยตี speed เออปลอดภัยไว้ก่อน เอ้ย อุ้ย อุ้ยตาย เคียเอาลาติออสไหมกัน ไม่กล้าได้ปะ ไม่กล้าได้ดีอย่างดี เชี่ยเอ้ยเจอมึงอีกแล้วล่ะเนี่ยโผล่มากี่ตัวเนี่ย ศัตรูโดยกู มีกี่ตัววะเนี่ยชิบหายเอ้ยเยอะจริงๆเลยทำไมไม่กล้าไม่ได้อะ โห นี่ไงอือโอ้โหทีนึงเกือบตาย เอานี่ เยอะไปหรือเปล่าบางทีอะ บางทีเยอะเยอะไปนะเราอะ อืมสักทีนึงเหอะ โอเคฮะกันหลอดมา กันหลอดนี้น่าจะได้น่าจะได้อยู่นะฮะคันสักทีจะดีขึ้นเลยเออตายห่าแล้วดิแม่งเอ้ย แต่ก็รัด นี่ตัวสุดท้ายฮะ ไม่รู้ใครท่าเฮียได้บ้าง แม่วอเตอร์สเปาวอเตอร์เพา ยี่ตายสู้ไม่ได้เว้ย โห คือแบบมันมีโปเกมอนธาตุดินตัวหนึ่งแล้วผมแบบผม fail อะ ผมไม่น่าเอาอาเซอุสมาเลยเว้ยอาเซอุสรู้สึกว่ามีมันก็เก่งอยู่นะแต่ผมแปลงเมกาไม่ได้อะบอกแม่งดิ แปลงเมกาไม่ได้ แปลงเมกาไม่ได้ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนี่นี่อะไร นี่นี่อะไรเหรอ หินได้ยัง ได้แล้ว กดตรงเมกาอีโว และไม่แปลงให้ คือผมกดเมกาอีโวนะมันไม่แปลงให้ผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น เออก็ไม่รู้เหมือนกันมันเกิดอะไรขึ้นหรือผมใส่ผิดตัวไม่รู้สิ แม่ ถ้าเกิดเรามี วี ไอ พี สามนะผมมีกำไรครับมีแล้วครับ กำไรผมก็มีนะอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงแขนผมทับ พี ซี ดิมีตัวอะไรดีๆเขาบ้างโหยังไม่มีที่อะไรดีๆเลย เห็นแล้วใช่ไหมใช่ เลย จริงเราควรเลยว่าเราควรเอาตัวอื่นมาแทนกันหลอดดีวะ ว่ากันหลอดเพราะว่ากันหลอดมันไม่ใช่ตัวที่ stat สูงขนาดนั้นฮะ ว่าในคอสมามาแทนดีไหม กันหลอดมันไม่ใช่ตัวที่ stat สูงอะไรขนาดนั้นนะผมมันก็เป็นตัวปกตินะฮะ มันเป็นตัวทั่วไป มันเหมือนกับไบโอเพราะนี่คือไบโอโทไลท์ ใช่ใช่ เพราะว่าผมผมจำได้ว่าผมแปลง อีโว ไม่ได้เว้ย เนี่ย ดูดิ โอ้ยเอ้าอย่าแอดมินสึกแปลง อีโว ได้สัตว์กูสึกแปลง อีโว ไม่ได้ส้นตีนเลยเนี่ย แบ่งให้ แบ่งให้คือ นั่นแหละ กดแล้วไม่ได้ กดแล้วไม่ได้เนี่ยแปลงให้ ผมก็ไม่รู้ทำไมนะแต่ผมกดแล้วมันไม่ได้เหมือนกันอะ คือน้องสู้ตัวนี้ก่อนเว้ยแล้วคือเฮียนี่มันโหดโหด คือเปิดร้องร้องจะถ้าเกิดเราอยากจะจัดทีมเราจัดอ๋อถ้าเกิดสูงสุดออกมาเจอตรงนี้ใช่ไหมนี่คือยิมน้ำอันสุดท้ายหัวยิมลองใหม่ นี่คือหัวยิมนะฮะหัวยิมก็คือว่ามาเปิดมาตอนแรกไคโอก้าเหมือนกันนะผมโคตรเกลียดไคโอก้าเลยเหี้ยเกลียดเกลียดไอ้เหี้ยเฮ้ยชิบหายละ ไคโอก้าผมแม่ง stat ต่ำกว่า อย่างเลวใกล้โวฮะเดกอนเพา นี่ไงกดไปใกล้โวเราไม่ได้จริงๆเลยเนี่ยดูดิ ฟิสิก ไอ้บีมตายตายที่ครับรออะไร สัตว์เออไคโอก้าอีกตัวนึงแล้วมันจะโผล่ไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ได้นะโผล่เยอะขนาดนี้เดี๋ยวไปเรานั่นน่ะเอาโปรตีนให้มันแดกอะโปรตีนพวกยาเสริม โปรตีนเสริมพลังให้มันแดกมาชนะนะแต่ว่านี่ก็อะไรก็ไม่รู้ ถูกถูก ผมใส่ถูกนะ ตัวแล้ววะชิวชิบหายแล้วตัวนี้อีกแล้วเงย โอ้โหแม่งตีอย่างแรงอ่ะจริงๆเป็นตัวด้วยฮะอาเซอุสมา สักทีจะดีขึ้นเลย ชิบหายแล้วหมดคันนี้นี่ตัวดีๆกับคนตัวดีๆเขาบ้างไหมเนี่ย อืม อืม โอ้โห เผาเกยเอาดิ ชีวิตแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้แต่ก็รัดไป อืม ชิบหายชิบหายเอ้ยกระโดด กระโดดไหวอ่ากระโดดไม่ไหวอะตายแพ้หมด ตัวกำไรใส่ด้วยนะให้มันเป็นรูปกำไรอะ คืออะไรอะ ใส่ด้วยนะมันเป็นรูปกำไรอะ ก็มีกำไรแล้วอะ ผมว่าผมใส่กำไรนะ เนี่ยใส่แล้วเนี่ย ใส่กำไรแล้วทุกอย่างหมดแล้วไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เฮือกูใส่ผิดหิน ถูกหินแล้วนี่นี่ลาติอัดลาติอัด ลาติอัดก็สวยก็ใส่นี่หรือว่าผมใส่ผิดวะ หรือกูใส่ผิดอ่ะ เนี่ยก็ถูกแล้วนี่ ว่าผมต้องใส่อย่างงี้อ่ะไม่ใช่เดี๋ยวใส่อย่างงี้ถูกละ อ่ะโอเค เอาแหละ อ๋อให้ผมมาไปดูใช่ไหม น่าจะเอาโปเกมอนผมไปดูนะฮะ แล้วก็แอดมินน่าจะลองให้นะผมโอเคตอนนี้ขอแป๊บนึงนะฮะแอดมินก็แปลงได้นะผมงั้นก็แปลว่าทุกคนแปลงได้หมดยกเว้นกูนะฮะก็คือว่ามันจะ bug ที่ผมนะผมคือคนอื่นไม่น่าจะ bug กันนะฮะส่วนใหญ่จะ bug ที่ผมคนเดียวนะฮะ แล้วยิมน้ำนี่คือแบบผมบอกเลยว่าโหดมากนะผมสำหรับใครที่อยากตียิมนะครับผมผมบอกเลยว่าแนะนำนะฮะมือใหม่ครับ คือว่าเทพทูขนาดไหนก็ตามนะครับถ้ามึงยังปั๊มโปเกมอนไม่ดีพออย่าเพิ่งตียิมเลยฮะแนะนำว่าเอาอาหารโปรตงโปรตีนนี่มันแดกก่อนนะครับผมชีวิตจะได้ดีขึ้นเขาบ้างนะฮะเจออย่างนี้ชีวิตก็ไม่ดีขึ้นเลยนะครับไม่มีอะไรดีเลยเนี่ยผมไปต่อไปโปเกเวิลด์เดี๋ยวผมโปเกเวิลด์ อะไรนะ อ๋อ spawn world ปาแล้วกด บี จี ดูพี่กดที่มอน ปาอะไรปาตัวเนี้ยนะ แปลงไม่กล้าละ ฮึบเชฟแปลงไม่กล้าแล้วเว้ยโอเคฮะตอนนี้ก็คือว่าเราก็มี Mega ใช้กันแล้วนะครับผมคือไม่ไม่ว่า Mega มันแปลงแปลงได้ใช่ป่ะแปลงของเขาเรียกว่านะแปลงตรง ที่เขาเรียกว่าจุดปกติได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องแปลงแบบว่าแปลงนั้นจุดเดียวนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมโอเค get ละไปไปดูอื่นต่อเลยครับผม spawn ฮะ ไป ฮึบ โอเคอันนี้ก็กด G แปลงร่าง Mega แปลง Mega ทุกตัวตอนนี้มีชื่ออะไรแปลงแรกกูแปลงหมดอะ ฮึบโอเคนะครับผมก็คือว่าโปเกมอนของที่นี่ครับคือขี่ด้วยนะผมนะคือไม่จำเป็นที่จะต้องอ่าเขาเรียกนะไม่จำเป็นที่จะต้องแต่ว่าต้องไปหาสกง skill อะไรนะครับผมก็คือขี่ได้เลยนะสำหรับโปเกมอนไอ้นี่ไม่ตกไม่ตกนี่โปเกมอนรับทันเว้ยธรรมดานะผมเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นการขี่พดพัดผลเนี่ยครับผมนะตรงจุดนี้เป็น spawn ปกติก็ไปถ้าเกิดเราไป spawn world คือว่าเป็นกลับไปโลกปกติของเรานะครับผมก็จะเป็นตรงจุดนี้นะฮะนะประมาณอย่างนี้นะครับผมเคลียร์ก็สำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟโปเกมอนนะครับผมก็เซิร์ฟนี้นะครับทั้งแบบว่าโปเกมอนก็เล่นแบบง่ายๆนะผมผมคิดว่ามันก็เล่นง่ายอยู่นะฮะมีทั้งเก็บ E วง อี วี เก็บอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมสามารถเล่นเซิร์ฟนี้ได้นะครับผมนะก็ ไอ พี อยู่ใต้ description นะครับผมก็ผมว่าผมหวังว่าทุกคนน่าจะรู้วิธีการเล่นเซิร์ฟโปเกมอนกันเยอะอยู่แล้วนะฮะจริงๆเนี่ยผมมันก็ไม่มีอะไรนะครับผมโอเคสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะแล้วก็สามารถหาหาตังค์ด้วยการเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็เป็นพวกเก็บเวลนะผมเนี่ยเก็บเวลหกสิบขึ้นไปอะไรอย่างงี้นะครับแล้วเก็บ อี วี ก็จะเป็นเก็บตรงอันนี้คือ warp ไอ้โคไทก้าเจอเดล็กซี่ถูกแล้วแล้วผม อี วี เนี่ยว่า อี วี อี วี นี่ไงเก็บ อี วี ก็จะไปเก็บตรงนี้นะผมก็คือว่าเราสามารถเก็บ อี วี ของได้ อี วี เพิ่มได้นะฮะนะโอเคผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูมากเลยนะครับลิงก์เซิร์ฟไว้ใต้ description นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์โปเกมอนที่ต้องบอกว่าสมดุลพอควรเลยนะฮะนะโอเคก็มาเล่นกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีสวัสดีครับ